ครับสวัสดีแฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับ มื้อนี้ปู่เยี่ยมมีโอกาสดีก็เลยมาแวะตาสปอร์ตคือเก่าละ มาเห็นกล้วยแล้วแขนไว้หวีบักใหญ่เขียบักใหญ่กล้วยยังก็ละตา
กล้วยหอม
กล้วยหอมท้องบ่
หอมท้อง
เออก็เลยมาถ่ายวิดีโอคุยกับเราอยู่นี่ล่ะบ้านเลขที่อะไรก็ตา
สองสองสี่
บ้านเลขที่แล้วสองสองสี่นะครับกำลังถ่ายอยู่พอดีกับมี FC เพิ่นโทรแจ้งเข้ามาเพิ่นว่าเข้าสวัสดีปู่เยี่ยมว่าซั่นเพิ่นให้มาหกปอกนึงเนี่ยว่าซั่นงวดก่อนนั่นข่อยบ่ได้โทรบอกเจ้าว่าซั่นโอ้ยปู่เยี่ยมบ่มีหม่องเขียนเขียนไว้สังกะสีหลังบ้านตาปอดแล้วสิพาตาปอดไปเบิ่งอยู่นี่ไปตาไปเบิ่งมันตัวใดเฮามามาเบิ่งนำกัน
เขียนแล้วบ่
เขียนแล้วเพิ่นโทรบอกคุยกันว่างั้นเนาะ
บ่
เออมาเอาตามปู่เยี่ยมมาครับผม
มันเขา มันเขาเขากันนี้นี่ฟังเอา
เออ
ฟังนี้เรา
ตามปู่เยี่ยมมาเลยนะครับ
อย่างนี้วะ
อ่ะ ปู่เยี่ยมเขียนไว้นี่นะครับเด้อเพิ่นวิ่งครับเลขวิ่งเพิ่นนะครับวิ่งสองหกนะครับวิ่งหกกับสองแต่ว่าตัวเลขเพิ่นนี่ให้มาหกปองครับเอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสองหกสองห้าตาปอดเห็นบ่
เห็นเบิด
สี่เบิ่งเด้อสองหก
อันนี้เลขสองหก
สองหก เออสองห้าตัวใต้ลงมาตัวยัง
สองเต้นี่ก็สองแปด
เออเอาเอา
อันนี้สามแปด
เออเอาอ่านไปอีกฟังนั่น
อันนี้ก็สองห้า
ใต้ลงมา
สองสาม
ใต้ลงมา
สามหก
เออเอา
หกอ่า
เอาเลขสามตัวป่ะนี่
อันนี้ก็แปดหกสาม
เออ
สามสองหกนั่น
เออ
เขารักกันอยู่หรอกเว้ย
แปดหกสามสามสองหกเพิ่นให้สามตัวมาพร้อมนะครับเด้อแต่ว่างวดก่อนเพิ่นเข่าแค่สองตัวบ่เข่าสามตัวแต่ว่าเลขหกปองนี่ที่เพิ่นให้มานี่เข่านะครับงวดก่อนเข่านะครับสีแม่นหม่องนี้บ่งวดก่อนผ่านมาสองสามงวด
สองจริง
เพิ่นให้สองเก้ากับหนึ่งเจ็ดมันออกหนึ่งเจ็ดกับสองเก้าบ่นี่เพิ่นให้สองห้ากับศูนย์เจ็ดมันออกสองห้ากับเจ็ดศูนย์งวดถัดมาครับผมเลยมาเขียนไว้นี่ล่ะแต่ว่างวดนี้แท้ๆเพิ่นให้ตัวนี้ล่ะเอาตะปอดมักตัวใดตะปอดสี่เบิ่งดู
โยมมักรักสามปีแล้วสิน้ำตัวนี้แล้ว
สามยังล่ะ
โอ้ยสามแปดสามห้ากันยังว่าสิซื้ออยู่นี้เลขเดียวนี่
สามห้าอยู่ซื่อเลยคือบ่มี
มันมีแล้ว
ว่าว่าเลขมีย้ายบอก
ของคนมีเนาะอันนี้เลขเพิ่นเนาะบ่เลขผมเนาะ
เลขย้ายบอกว่า เลขย้ายบอกว่าตาเออตาปอดมักสามห้า
เออ มักรักสามบ่พูดเลข
เออเออมักรักษาอ่าไผว่าชัดเจนเบิ่งอีกทีนะครับเด้อเลขวิ่งวิ่งมาสองกับหกอืม เลขสามตัวสองตัวมีสองหกสองห้า สองแปดสองสามสามแปดสามหก ตัวเพิ่นเด่นแท้ๆนะครับเด้อมีสองหกสองแปดสามแปด มีสามตัวเนี่ยครับเพิ่นเด่น สองหก สองแปดสามแปด อ้าว FC แฟนช่อง ของปู่เยี่ยมพารวยสิมักน้ำบ่ครับ สามตัวก็มีแปดหกสามสามสองหก
เออเขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว
นะครับ อันนี้เป็นแฟน ช่องเพิ่นโทรมาให้ตั้งแต่กรุงเทพ
ว่า
เพิ่นว่าถึงมาหลายงวดแล้วว่าซั่น เออ มันเจ็ดแปดงวดเข้ามาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
เพิ่นว่าคนมีเงินย้อนอันนี้เป็นเลขมีที่มาที่ไปว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่าเสียเพิ่นนี่แล้ว
เออ อ่า คล้ายๆกับว่าเป็นเลขหลวงพ่อหรืออีหยังนี่ละเพิ่นบ่เปิดเผยครับ แต่เพิ่นบอกสิโทรมาให้ทุกงวดนั่นละ ปู่เยี่ยมบอกไปเลยว่าซั่น บ่ต้องแพงว่าซั่น ไอ้ FC เพิ่นถือกันโลดผู้ใดถือกันโชคลาภของเพิ่นว่าซั่น
ฮ่า
ก็ดีว่าตะปอด
ดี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 
ไปไปหน้าบ้านเฮา
เขาท่าแล้วเว้ยเอาไปแล้วไม่กี่หลง
เออ ฮะ
เขียนมาจะไปเรียบไม่กี่หลงเดี๋ยวอยู่
ฮะ บ่ลืมละเขียนไว้ละฮอดมื้อเจ้าก็ซื้อโลด
ไปที่ร่นหลายเดี๋ยวมันเขารักกันเนาะ
เออ เอ้า ยังไงเอ้าโอ้
ยัง
ตื่นหมด
เด็กเขารักกันเนาะ
อ่ะมาเบิ่งกล้วยคือเก่าล่ะไทเฮา
<laughs>
โอ้กล้วยนี่พะโล้คักเนาะหน่วยใหญ่
หน่วยมันใหญ่หรือเอาไปเอาไปจ้อย
เอาตาปอด
อันยังบัด
มักแท้ๆว่ามักสามแปดบ่
อ๋อรักสามมักกี่แล้ว
คันเจ้ามักสามห้าข่อยสิมักสามแปด
เออละมันมักกี่แล้วรักสาม
ข่อยสิเอาแปดข่อยสิเอาห้าใส่ห้าสามแปด
เลยกระซัง
ห้าแปดสาม
อืม
คือบ่
คือ
เออ
สิซื้ออยู่นี่แหละเลขงวดนี่แต่มันซื้อ
เออ แต่ว่าข่อยคะนิ้งนี่เลขนี่มักน้ำเพิ่นอยู่สองหกก็ได้ แต่ว่ามัก
<coughs>
มักสามแปดกับสองแปดนี่หลายกว่าหมู่
นั่นละซื้อซื้อซื้ออยู่นี่แหละเลข
อืม สิเอาสองแปดหรือสามแปดดี
ก็ยังว่าสามเอารักสามก็ยังว่า
แต่ว่าเลขพวกนี้อยากวางหลักหน่วยหุ่นที่ผมแปดสามเพิ่นเออแต่เพิ่นสร้างมาอยู่ว่ากลับก็ได้ว่าซั่น
เอาก็กลับละมันจังแน่มันจังแน่นอนใจ
ให้กลับน้ำว่าซั่น สามเพิ่นวิ่งมาสองกับหก
อ่า
คันเอาตัวเดียวนี่ สองประมาณเออหกประมาณนี่เอาสอง อืมคันสองมานี่เอาสอง แปดสองเลยนะ
เออ เออแม่น
เออ แต่ว่าแปดสามนี่ก็ร้องไว้เนี่ยงั้นบ่
บ่บ่ได้แล้ว
คันมากหากับห้าแปดสองห้าแปดสาม
อ่า อ่ามันอยู่นี่แหละเลขนะ
อืมอยู่วงการนี่แหละที
วงการนี่แหละ
เออ
ออกแท้บนโบเรนออกแท้บัดเพราะอันขอรักกันแล้ว
เอา วันนี้ตาเยี่ยมก็ พามาชมหน้าตาสปอร์ตโอ้อยู่กับน้านี่งามเนาะเขาเนาะ เขาพันเจ็ดสิบเอ็ดด้วยคันบอกกันจังหวัดก่อนนี่มันถึก
งามตัว <laughs> ก็ยังบอกอยู่เจ็ดสิบเจ็ดสิบอยู่
ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ <laughs> โอ้ย่
อา
เดี๋ยววันที่บอกเนาะถามมาถามอายุตะปอนอายุเท่าไหร่วะเจ็ดสิบสี่แล้วบ่บ่เจ็ดสิบว่ะเขาเจ็ดสิบปีนี่ว่ะ โอ้ สองสามแปดเว้ย มันสิบ่มาออกมาดีตาเจ้าฝันงวดก่อนบ่แน่ที่
เขาว่าบ่ได้แล้ว
เจ้าฝันสองสามแปดเนาะ
มันมาเล่นนี่มันมามาเลยเล่นมันมาเข้าเลยเล่นนี่
มันต้องตามเนาะ
เรียกล็อกเพิ่นมาให้นี่เห็นบ่นี่
เออเออเพราะมัน
ที่ที่น้ำอยู่เลย
มันสิมาแก้แค้นเจ้าเนาะ
ที่น้ำอยู่
เออ
ที่น้ำอยู่นี่
เอาสามสองแปดก็ใช่เนาะ
โอ้ยสองสามแปดก็ยังว่า
หรือสองสามแปดก็ได้ตรงตัวก็ได้เนาะ
โอ้ยสองแปดแปดสองก็น้ำมันไปน้ำ
เออ
ตัว
เออ มาบ่มางวดก่อนต้องมางวดนี้เนาะตาเนาะ
มาวันนี้ละ
เล่าว่าเราสิโทรให้ผมตั้งแต่งวดก่อนผู้นี้เห็นผู้เนี่ย
อ่า
แต่ว่าบังเอิญ ลืมบ่เจอกัน
เอามาเข้ากันเนี่ยผมถือน้ำมาเนาะงวดมาหัน
อืมแต่งวดก่อนเขาก็ถือเอองวดก่อนเขาก็ถือ
มันซื้อบ่ได้สองหาไปซื้อน้ำสองเจ้าเขาบ่ให้ผม
อืมไปซื้ออยู่ติ
ไปซื้ออยู่
เอ้าฝันว่างไหนคือได้ไปซื้อสองหามาเนี่ย
เอานอกมันไปซื้อ
โอ้
ลูกชายโทรมาแต่ป่าจีนพุ่น
เออ
มือที่ไปซื้อก็ที่ได้จำไว้นะ
โอ้ลูกชายโทรมาบอก
มันถือมันก็อะไรพ่อเฒ่ามันก็ถือ
ก็ถึงว่าหลายงวดบ่
พ่อถือบ่ถือตายบอกกูซื้อบ่ได้ไปแล้ว
เพิ่นได้เลขมาใส่ตา
เรียกแกเขามาใส่บูสองงวดแล้วเขาถือเรื่องกันอยู่นี่
ที่เอางวดนี้เขาโทรมาแล้วบ่
ฮะ
งวดนี้โทรมาแล้วบ่
งวดนี้บ่ทันโทรมันบ่ใกล้มือมันบ่โทรง่ายหรอกลูก้ผมมือที่ออกปุ่นมันใกล้ๆอีหลีปุ่นยังโทร
โอ เขาสิโทรใกล้มือ มือสิออกหรือก่อนมือออก
ฮะ
มือสิออกหรือก่อนมือออก
มันมือออกปุ่นแล้วยังมันเช้ายังโทรมาให้ปุ่นเนี่ยมือที่ไปซื้อปุ่น
อืมห่วยว่ามันสิอัดคลิปทันดิเนาะ
บ่ทันแล้ว
ปล่อยทันบ่
บ่ทันดอกบ่ทันดอก
หาบ่เนี่ยอาจสิมาก็ได้ ตัวเดียวเลยบ่ป้องเดียวเลยบ่
เออก็ตัวนี้ล่ะ ผมเด่นรักสามก็ยังว่างวดนี่
อืมบ่อันเขาโทรมาตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียวนั่นละ
สองหาตัวเดียวเนี่ย
มือนั่น
โอ้
ไปหาซื้อบ่ได้
ผมแม่นคักเนาะ
พอเฒ่ามันถือศูนย์เจ็ด
เออ
พอเฒ่ามันถือลอตเตอรี่
เออ เออเออ
แล้วเลขล่าง
แปลว่าโทรมาทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะ
บ่มันโซ่บอกแต่เลขตัวมันซื้อ
เดี๋ยวสองหาโอ้
สองหาน่ะ มันมาเลขแม่น้ำหนึ่งมันบอกพ่อบัตรจำท้ายนะ
อืม โอ้
รู้จักว่า
เออเออเออ
แม่น้ำหนึ่งคือว่าเขาอั้นนั่นเนี่ย
เออ
เขาบอกให้ไงว่า
เออ
อืม
เดือดร้อนกันทั่ว
ตัวละร้อยก็บ่ขายเขาว่ามันก็เบิดหวังแล้วจ้ะ
กันเลยเนาะ เออ ตัวละร้อยก็บ่ขายติ
ซื้อบ่อยตัว อืมบ่ได้เลย
อืม อืม
โอ้ยกูบ่บ่หลายเงินมาถึงบ่สมัครวันนี้เนี่ย ซื้อสองสามแปดจ้าห้าสิบคูณห้าสิบวันนี้มาจนตัว
สองสามแปดดิเอาห้าสิบคูณห้าสิบบ่
เออ คูณห้าสิบรถเนี่ย
โอ้ยคนไปซื้อร้อยหนึ่งตัว
<laughs> เพิ่นไว้คือกันนี่ก็ได้
ลายเด็กซื้อลอตเตอรี่ไว้อีกเออ
ลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อว่า
งวดนี้เอามาแล้วแปดสอง
เออ
สองแปดลอตเตอรี่
ว่ามันได้แล้วตัวสั่น
เออ
โชคแล้วสั่น
แต่ว่าแปดสามไม่ได้เอาอืม
ไปซื้อหวยใต้ดินอันนี้
อืมแต่ว่าเลขมันมาหลายเจ้าเขาบอกแปดสอง
อ่า
เออไปทายทำมากับฝรั่งก็บอกแปดสองแม่วาลีก็บอกแปดสอง
อ่า อ่า
วันเห็นเป็ดลอยน้ำมาสองตัวท่าน
อ่า
แต่วาลีก็ I like twenty eight เออ twenty two ท่าน
ฮ่า ฮ่า
ข่อยมักแปดสองนั่น
อ่า
ตาเบรี่ฝรั่ง
อ่า
ไปเฮ็ดคลิปฝรั่งบอกเลข
เออโอ้เขารักเราไปเลยมันนี่
อืม อืมเขารักเนาะเข้าหูเลยบ่
เขารักเรา โอ้ย นี่ถือ
อย่าเฝ้ารอบเด้อ
นี่ถือ
เสียงฝันมึงเด้อ
นี่ถือทำสมบูรณ์แล้วงวดนี้ที่
เออ เสียงฝันเด้อวัด
ที่ฝันอยู่โอ้ที่เสียงอยู่เมื่อแรงนี่
เออแต่เยี่ยมว่าเขียนเลขไว้นี่มันสิถือบ่เนาะ
ที่เสียงหรอก
หกป้องนี่ว่าเข้าทุกงวด
เออแล้วว่า
เทิงบนเทิงล่างเออ
อ่า
อยู่หม่องเดียวกันเลยว่าซั่น
อ่า
เราว่า
อ่า โอ้
เออ อ้าว เอฟ ซีแฟนช่องครับผม
ตอนตัว
ปู่เยี่ยมก็ลืมสวัสดีสวัสดีน้ำก้นกันเลยหรอก <laughs> อ้าว เอฟ ซี แฟนช่องทุกผู้ทุกคนปู่เยี่ยมกราบสวัสดีครับผมกราบลาพร้อมพุ่นละ
เออ
คลิปนี้ก็อำลาพาจากมา คุยกันกับตาสปอร์ต
นะ
เขาพัดโทให้โชคลาภมาว่านี่ เอฟ ซี นำกันนี้ละแม่วงเดือนเราไปอยู่กรุงเทพพุ่น
เออ
เพิ่นได้มาแล้วเจ็ดแปดงวดแล้วว่าสันเพิ่นว่ามีเงินย้อนดิปู่เยี่ยม
โอ้ยคน คน ได้เนาะ
ฉันสิให้ทุกงวดแล้วปู่เยี่ยม อัดคลิปออกไปเลยว่าสันเพิ่นว่า
<laughs>
เออแชร์ ให้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่หาลอตเตอรี่ อืมบ่สนับสนุนใต้ ผิดสิ่งผิดกฎหมายอีหยังเด้อเพิ่นว่าให้ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียว
เออ
เอาฟังเพื่อการบันเทิงแล้วก็ประกอบแนวทางเท่าล่ะครับ แล้วก็สมกล้วยใหญ่ไปพร้อมเอาคลิปนี้นะครับไอ้มันกล้วยๆเลยนะครับเด้อ
นะ
ไอ้เงินแสนเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกคนทุกคนเลยครับบาทเนี่ย อ่าปู่เยี่ยมขอกล่าวคำอำลาพาจากละครับบัดนี้กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมเนี่ย
อ่า
อ่าโชคดีกันสู่ฝูสู่น้ำสู่รูปสู่น้ำนะครับผมสวัสดี
อ่า